มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องราว
โออิชิพลัส 4 ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200% Texas Chicken ไก่ทอดชิ้นใหญ่ ไก่ที่ชอบ กรอบที่ใช่
ครูจะเซ็นรับรองให้พวกเธอไปแข่ง Hot Wave ก็ได้ แต่พวกเธอทุกคนต้องสอบ midterm ให้ผ่านหมดทุกวิชา
คอนเซปต์ของการแถลงข่าวปีที่แล้วเป็นคอนเซปต์ borderless เนาะความ borderless ในเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องของการหยิบจับเอากลุ่มนักแสดงใหม่ ของเราทั้งหมดที่เป็น gen ใหม่มาอยู่ในเรื่องนี้ประมาณ 7-8 คนนะครับ ก็คงเป็นความสดใสแบบใหม่ที่จะได้เห็นน้องๆหน้าใหม่ที่เป็น rookie ของ GMMTV เนี่ยมารวมกันอยู่ในเรื่องนี้แล้วทุกคนก็ได้มาแสดงความสามารถกันครับ
ก็หลังจากที่ ได้คุยกับน้องๆ ได้รู้ว่าน้องๆ มีความสามารถด้านไหนอะไรเงี้ยแล้วครับ ก็เลยส่งน้องๆ ทุกคนเข้าคอร์สเรียนดนตรีที่น้องๆ ถนัดอีกครั้งหนึ่งทุกคนก็เลยถูกส่งไปเรียนใหม่ พื้นฐานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาฟอร์มวงเพื่อที่จะมาใช้ในเรื่องจริง ๆ
สวัสดีครับ พวกเราสมาชิกวงชินชิล่า มันน่าจะมีความหมายเนาะมันน่ารักมันอาจจะแบบเป็นหนูยักษ์ที่มันดูน่ารักป่ะ
มันเป็นวงที่แบบสืบทอดมาจากพวกพี่ยักษ์
ใช่มาจากวงที่เป็นรุ่นต่อรุ่นมากกว่าใช่ผมว่าเป็นรุ่นต่อรุ่น
ก็เลยใช้กันต่อมาเรื่อยๆ
ใช่
เป็นวงของโรงเรียน
ครับผม เอาจริงก็เป็นครั้งแรกที่แบบเล่นดนตรีจริงจังแล้วก็รู้สึกว่ามีคำว่าใช้คำว่าวงได้จริงจังรู้สึก ใช่ใช่ใช่
ฟอร์มวงขึ้นมาใหม่
ในความรู้สึก
ก็คือซ้อมกันจริงจัง
ใช่
เล่นกันจริงจังไปเรียนกันจริงจัง
ครับผม
แสดงตอนขึ้นไปเวทีก็
จริงจัง
ต้องบอกก่อนว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้มีความถนัดทางด้านดนตรีกันทุกคนนะก็ต้องไปฝึกซ้อมต้องไปเรียนมาครับเพื่อที่จะมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
อุ้ยอันนี้คืออะไร
คันโยก
โยกให้เสียงมันสั่นใช่
เสียงมันสั่นแล้ว
เฮ้ยติดตลกอะไรกันไม่รู้เล่นอะไร
จางเลยจางเลย
สวัสดีครับ ไม่หมดครับผมพลังงานเยอะเต็มที่นี่จะหมดได้ไงนั่งอยู่ข้างหลังอย่างเดียวเลย ไม่ทำเลย ต้องสู้ตายครับ
ครับผม
มาดู เหงื่อได้นะครับความชุ่มฉ่ำ หัวโชว์ความชุ่มฉ่ำน้ำตก ตกชัดๆอันนี้หลวงพ่อหลวงปู่ชินชิล่านะ หลวงปู่ชินชิล่าเป็น ที่พักพิงใจของวงเรา
ครับตัวละครพัดนะครับก็จะเป็นคนที่มีความ ติ๋มติ๋มเป็นคนนิ่งๆครับแต่ก็จะมีความรักเพื่อนแล้วก็ชอบเวลาอยู่กับเพื่อนจะมีความมี energy มากกว่า ถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่นจะมีความแบบความรู้สึกคือจะมีความ drop ลงมาครับอารมณ์แบบพออยู่กับเพื่อนแล้วได้เล่นดนตรีที่ตัวเองชอบก็จะเป็นคนอีกบุคลิกหนึ่งเลยแบบมันสนุกกับมันเต็มที่ครับมีความกวนประสาทชอบแกล้งเพื่อนชอบเล่นกับเพื่อนเยอะชอบหาเรื่องให้เพื่อนโมโห น้องผมนี่มันเก่งจริง
เก่งนะ
มืออาชีพ
ทำอะไรก็ทำได้ไปหมด
ร้องเพลงก็เพราะหน้าตาก็ดี
เออ
เล่นกีตาร์ก็ได้ กีฬาก็เก่ง
ใช่หมายถึงมัน
ผมนี่แหละครับ
พาม
พามพามอันนี้เรื่องจริงนะนี่ คือตัวผมเป็นคนไม่มั่นใจเรื่องดนตรีเลยแบบไม่เก่งไม่มีจังหวะอย่างเงี้ยครับผมก็จะไม่ค่อยมั่นใจแต่ตัวละครพัดคือมั่นใจในการเล่นดนตรีของตัวเองมาก แล้วก็เป็นคนที่เล่นเก่งเลย ผมก็พยายามฝึกแล้วก็พยายามจะทำให้มันได้เท่าพัดเดิมทีแล้วผมเป็นคนที่เล่นแค่ระนาดเอกเลยครับเล่นแค่ดนตรีไทย แล้วก็ไม่ค่อยแบบร้องเพลงหรือชอบฟังจังหวะอะไร จะบอกว่าพี่อู๋เขาก็ถามว่าแบบใครเล่นอะไรเป็นบ้างตอนแรกเลยนะแบบผมยกมือเลยมั่นใจเลย ผมครับกลอง แต่ในใจอะตอนนั้นคือแบบก็ตีอย่างเงี้ยเด็ก ๆ เราเคยเรียนไงผมอะตอนป.3 มันเรียนแบบตึกตึกแชะตึกตึกแชะตึกตึกแชะ
ไปดีกว่า
ก็ตัวละครปอนะครับก็จะมีความแบบสดใสร่าเริง ลูกคุณหนูแบบ เป็นพลังบวกให้กับเพื่อนๆแบบคอยเอาใจใส่เพื่อนๆแบบให้เพื่อนๆขำมีความสุขในกลุ่มเนี่ยครับ ผมมองว่าตัวละครปอเนี่ยเป็นแบบตัวละครที่ตัวผมเองในชีวิตจริงอะพยายามเป็นคนแบบนี้ให้ได้ เพราะว่าผมคิดว่าคนแบบนี้อยู่ด้วยแล้วมันจะมีความสุข คนรอบตัวก็จะมีความสุขด้วย เมื่อก่อนผมเล่นคีย์บอร์ด แล้วก็แบบเปียโน แล้วก็ไวโอลิน แล้วก็กลองก็เคยตีเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ไม่เล่นแล้ว ตอนนี้ผมร้องเพลงเดียว <laughs> ผมตอบไปหมดเลยสิ่งที่ผมเคยทำแต่ผมบอกว่า ร้องเพลงอะผมถนัดสุดกับคีย์บอร์ดพอได้อยู่ เขาก็เลยเอาคีย์บอร์ด เพราะว่าอย่างอื่นอะผมแบบห่างหายไปนานมากผมก็เลยไม่ได้เลย ก็เอาคีย์บอร์ดดีกว่า มั่นใจที่สุด เรียนครับ เรียนประมาณผมเรียนประมาณ 3-4 เดือนก่อนที่จะถ่ายเนี่ย ครูแต่ก็คุยกับครูตลอดเรื่องแบบให้เข้า character แบบทำให้นิ้วให้เหมือนหรือว่าอะไร แต่ก็ตอนแสดงผมก็เล่นจริงเหมือนกัน
Character โยเหรอครับ ผมว่ามันคล้ายคล้ายกับผมมาก มันจะมีความแบบ ซื่อๆหน่อยอ่ะพี่คือซื่อมากก็แบบทำอะไรก็ ใครบอกก็เชื่อเชื่อจริง ๆ อะไรอย่างนี้เหมือนโยจะเป็นเด็กที่แบบมาจากต่างจังหวัดมาจากภาคอีสานอะไรอย่างนี้ ก็ติดด้วยความแบบสำเนียงอีสานมาแรกมันจะเหน่อเหน่ออีสานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วซึ่งในซีนผมก็แบบพูดแบบภาษาอีสานบ้างแบบภาษากลางบ้าง มันเหมือนเป็นเสน่ห์ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยที่มันคล้ายมันเหมือนกับผมที่แบบผมก็เป็นเด็กเด็กที่ย้ายมาจากต่างจังหวัดเหมือนกัน
คนลงสมัครประธานก็หลายเติบ มึงก็เลือกคนที่อยู่ข้างมึงไง แม่นบอก
ปกติเล่นกีตาร์โปร่งแล้วก็กีตาร์ไฟฟ้าทั้งคู่เลยครับ เล่นได้ทั้งสองอย่างครับความยากมันอยู่ที่แบบบางทีเราเจอคอร์ดที่ไม่รู้จัก เราก็ไปต้องไปฝึกคอร์ดที่ยังไม่รู้จัก
อุ้ยเล่น เดือดเกินเหรอ
อะไรนะครับพี่
เดือดเกินไง
เดือดจริงซีนเนี่ยเดือดจริง
เดือดจริง อ๋อก็คือชมรมเขาให้เรามีแฟนได้แล้ว
ชมรมไม่ให้ผมมีแฟนผมเดือดเลยพี่เนี่ย
คือใส่อารมณ์ไว้ก่อน
ใส่เลยเนี่ยเลือดออกผมเล่นเลือดออกเลย
ครับก็ character วินนะครับวินก็จะเป็นคนที่หัวร้อน แล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนเพื่อนไปไหนก็ไปกันเป็น ก็คือถ้าเกิดว่าคิดอะไรเราก็จะพูดไปโท่งๆเลยเป็นคนตรงๆครับ ผมว่ามันยากตรงมันเป็นคนที่ต้องเข้มแข็งตลอด เป็นคนที่ต้อง strong ตลอดแบบว่าไม่ยอมเปิดเผยความอ่อนแอ ไม่ยอมให้ใครเข้ามาเห็นมุมที่ตัววินอ่อนแอ ก็เป็นคนที่ต้องฟอร์มตลอด ต้องแบบว่า keep cool ตลอดเลยครับ ต้องแบบไม่ยอมเสียฟอร์มให้ใครเลย ไม่เป็นครับ ก็คือเพิ่งมาฝึกเพื่อซีรีส์เรื่องนี้เลย ต้องไปเรียนไป take course มา คือเริ่มจากศูนย์เลย ยากครับ ยากยากอยู่ ผมก็ฝึกนานอยู่ ผมรู้สึกว่าความยากของผมคือผมเป็นคนที่ผมจะจำเป็น pattern อะผมจะไม่สามารถดูคอร์ดแล้วโอเคจับได้เลย บางคนเขาแบบดูคอร์ดโอเคจับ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 แต่คอร์ดผมยังไม่แม่นผมเลยต้องจำเป็น pattern เป็นเพลงว่า เพลงนี้เปิดมามันจับยังไงก่อนประมาณไหน ต่อมามันประมาณไหนประมาณไหน คือไม่สามารถดู patch note แล้วเล่นได้เลย ผมจะจำเป็น pattern เอา
ยุบไปเหอะวงเนี่ยมึงไปขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย มึงไม่เข้าใจกูหรอก
สำหรับตัวละครซาวนะครับก็จะเป็นคนที่มีอีโก้มากๆเลย แล้วก็ปากแจ๋วเวลาเจอใครเนี่ยปากไวชอบพูดชอบแซวอย่างเงี้ยครับก็แต่ว่าจะโดยเฉพาะกับคนชื่อวินครับผม
ก็คือวินกับซาวครับจะตอนแรกๆเนี่ยจะไม่ถูกกันแบบเจอกันเหมือนต้องแบบข่มกันตลอดเวลามาเจอกันคือเหมือนเป็นแม่เหล็กเลย ชนกันไม่ได้ต้องแบบว่ามีดีดออกกันตลอดต้องแบบข่มกันตลอด
ตอนแรกเนี่ยก็ไม่ถูกกันเลย เพราะว่ามีเรื่องให้ตีกันตลอดด้วยความที่ซาวนั้นก็เป็นคนไม่ยอมคนเหมือนกัน วินก็ไม่ยอมคนเหมือนกัน ก็เลยต้องสู้กันตลอดเลย ก็จะเป็นคู่กัดกันเลยซาวนี่ก็จะเป็น background ก็คือจะเป็นมือกีตาร์ครับผมเป็นมือกีตาร์โซโล่ขั้นเทพเลย แล้วก็เป็นเน็ตไอดอลได้ทำงานในวงการบันเทิงถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีอีโก้คิดว่าตัวเองน่ะอยู่เหนือกว่าคนอื่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราเคยผ่านการทำงานอะไรมาอย่างเงี้ยครับผมตอนแรกนะครับซาวก็ยังไม่ได้อยู่วงชินชิล่าครับผมก็ซาวเนี่ยเพิ่งเข้ามาโรงเรียนนิยมศิลป์เนี่ยตอนม.6 ครับผมแล้วก็เข้ามาตอนนั้นเนี่ยชมรมดนตรีของโรงเรียนนิยมศิลป์ครับก็กำลังหามือกีตาร์ไฟฟ้าอยู่ใช่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาขาดมือกีตาร์อยู่ก็เลยมาชวนเราเข้าวงก็เหมือนว่ายกระดับวงขึ้นมาเพราะว่า ซาวเนี่ยมันถือเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนที่ฝีมือขั้นเทพมากๆเลยในเรื่องของกีตาร์ไฟฟ้านะครับก็เลยจะมาช่วยจะได้เห็นชินชิล่าเวอร์ชันอัปเกรดกันความยากนะครับถ้ายากที่สุดเลยของซาวนี่ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องของฝีมือกีตาร์ครับตอนแรกเนี่ยผมเล่นเป็นแต่กีตาร์โปร่งสำหรับผมนะถือว่าฝึกหนักมากจริงๆครับผมด้วยตัวของซาวมันเก่งกีตาร์ไฟฟ้ามากๆก็แบบอยากจะทำให้มันดีออกมาดีจริงๆครับก็เลย ซ้อมไปเรื่อยๆจนกว่าจะคิดว่าทำมันออกมาได้ดีครับผม
แต่มันจะมีคนหนึ่งที่ร้องเพลงได้ เล่นดนตรีได้ทุกชนิด เต้นเก่ง คือพร้อมทุกอย่างที่จะโชว์ของ แต่บทในเรื่องดันเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ได้ เล่นดนตรีไม่ได้ เต้นไม่ได้ ก็ด้วยความอัดอั้นของเจมเนาะเวลาแบบไปซ้อมวงดนตรีอย่างเงี้ย ถ้าเจมไปด้วยเจมมันจะแบบเดี๋ยวก็ไปเล่นกลองให้เพื่อน เดี๋ยวก็ไปเล่นกีตาร์ให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าอยู่ในเซตของฉากชมรมดนตรีอย่างเงี้ย ก็จะแอบไปตีกลองแอบไปเล่นกีตาร์แอบมาร้องเพลง เป็นความน่าเอ็นดูแหละครับ มันคงอัดอั้นในการที่ตัวเองเป็นทุกอย่างแต่ว่าในเรื่องไม่เป็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
เจมส์เขาเป็นคนเก่งเว้ยคนหนึ่งเว้ย
อ๋อเอออันนี้ต้องยอมรับว่าทำอะไรก็อ่ะมันเหมือนมี skill นิดๆอยู่ทุกเรื่องอะใช่ป่ะ
มันทำได้หลายแบบทำได้หลายอย่าง
ในวงเราอะ เล่นเป็นทุกอย่าง
ใช่
แต่
ไปซ้อมอะ
ไม่ได้เล่นสักอย่างครับผม
ยอมรับตรงนี้คือแบบเก่งเก่งจริง
เดินมานิ่งๆนะแล้วก็มาหยิบกลองผมไปตี แล้วตีก็เดือดอยู่นะไปหยิบไปเบสมาเล่น
เล่นได้
ก็เล่นได้
หยิบกีตาร์โปร่งมาเล่นไปเล่นเปียโนก็เล่นได้ร้องเพลงก็ร้อง
เพราะ
เขาให้มาแซวนะเนี่ยเรามาชม
ชมโถเอ้ย
ก็เป็นความจริง
แต่เพื่อนเราเก่งเราก็ต้อง
ยอม
ไปหน่อย
ด้วยความที่ผมอยู่ชมรมดนตรีมาก่อนอ่ะผมเคยอยู่ในวง โรงเรียนเป็นนักร้องโรงเรียนมาก่อน ผมก็จะคลุกคลีกับพวก เครื่องดนตรีอะไรพวกนี้เยอะแต่ส่วนใหญ่ผมจะ main เป็นร้องมากกว่าใช่ แล้วผมจะใช้วิธีแบบดูคนอื่นเอาว่าเอ้ยคนนี้เขาเล่นกันยังไง ผมก็ไปเล่นตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม้พรุ่งนี้ไม่รู้จะยังไง เจออะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ มองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกล ขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไปชอบอะไรมีเธอทุกที You've got my back.